โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็มาพบกับช่อง RENAME Channel เช่นเคยวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นเซิร์ฟ Amazing City นะครับผม ตอนนี้เป็นตัวเต็มแล้วนะครับที่เขาเปิด จากแต่ก่อนเป็น beta นะครับ วันนี้เขาได้เปิดตัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่อยากเล่นมาเล่นได้นะครับ มือถือก็เปิดนะ โอเค ใช้รถอย่างนี้นะครับ กด use นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวระบบต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีระบบงานแล้วก็ระบบใหม่ๆเลย อันนี้ก็จะมี mod ในตัวนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดหน้าโรงพยาบาลนะ ตรงนี้นะครับทุกคน มาเบิกรถมาอะไรได้นะครับ ตรงนี้ นี่ประมาณนี้เฟี้ยวจัด โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเก็บไข่นะครับ ทุกคนก็มาเก็บไข่ ไข่อะไร จำชื่อไม่ได้ เก็บตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีโลโก้เซิร์ฟเวอร์ขึ้นอยู่นะครับ มือถือก็เล่นได้นะครับผม ตอนนี้เขาเปิดมือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวเต็มเลยนะครับ ใครที่เข้ามาสมัคร ID ไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้แต่ต้องสอบ whitelist ก่อนเข้านะครับ ทุกคน นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีขึ้นตรง ทางขวามือด้วยครับ ว่าได้รับของ แล้วก็อะไรบ้างแล้วอะไรแบบเนี้ยโอ้ลิ้นพัน โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม นี่เฟี้ยวๆอย่างนี้เลย มันจะขึ้นเขียวๆด้านข้างครับ เวลาเราได้อะไร แต่ถ้าเราทิ้งมันก็จะขึ้นสีแดงนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตลาดกลางนะครับ เป็นตลาดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อย่างเฟี้ยวอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกด้วย อย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน โอเค ข้างบนนี้ก็จะเป็นตลาดกลางนะครับ ที่เราเอามาขายของกับ จะมีตัว NPC อยู่ข้างบน นี่นะครับ ข้างหลังนี่เลยครับ ที่เป็นตลาดกลาง ข้างในนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบเอาไว้ซื้อของอะไรแบบนี้ครับ นี่เรามาซื้อของได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับผม แล้วแบบแมปมันก็จะสวยๆอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรเฟี้ยว ประมาณนี้นะทุกคน โอเค นี่ ดูน้ำตกดิ โคตรเท่ ทำแมปอะเฟี้ยวจัด โอเค เดินกลับดีกว่า เอ้ย มีมอไซค์อยู่ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเก็บปลาดาวนะครับผม นี่นะครับ กด N เหมือนปกติที่เราทำงานปกติเลยครับ นี่ แล้วก็จะมีโลโก้ขึ้นเหมือนเดิมครับ ทุกงานนะครับ จะมีโลโก้ขึ้น นี่ แล้วเราสามารถกดเปิดไมค์ได้นะครับ ใน PC ก็กด B นี่นะครับ เราเก็บปลาดาวปุ๊บมันจะหายนะครับ เราต้องไปเก็บอย่างอื่น ถ้าเราค้างไว้มันก็จะไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะ อันนี้มันจะหายไปเลยนะครับ เหมือนมอร์แกนซิตี้อะเนาะ เวนั้นอะ อย่างนี้กด N ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนที่เพราะว่า มันจะหายนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเก็บขยะนะครับผมสามารถกด N ได้เหมือนเดิมเลย นี่ แล้วก็จะมีโลโก้ขึ้น ทุกงานครับผมจะมีโลโก้ขึ้นอย่างนี้นะ เราสามารถกด B ได้นะครับสำหรับ PC นะสำหรับมือถือก็กดรูปไมค์ด้านข้างเลยครับ จะมีข้างจอ มีรูปไมค์นี่นะครับ เราก็กดจกขยะ แล้วเราก็จะต้องไปแพ็คขยะนะครับ มันจะมีอะไรไอถุงขยะอัดแท่งอ่ะ เราต้องเอาไปอัดแท่ง process ด้วยนะครับ เรากดกระเป๋านี่นะครับ จะได้เป็นถุงอย่างนี้ เราต้องไปอัดแท่ง process นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเซิร์ฟ Amazing City Roleplay นะครับ เป็น GTA San นะครับผม โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับเจอกันนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทำงานต่อดีกว่า เฮ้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 ไปแล้ว เจอกันครับผม บ๊ายบาย